สวัสดีค่ะทุกคนป้ากุ้งนะ ป้ากุ้งพาเข้าป่าส่องเห็ดจ้า ฝนตกมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว ป้ากุ้งพาเข้าป่าส่องเห็ดดีกว่าเนาะ วันนี้แดดออกแรงมากเลย ไปทุกคน เดินดูไปเรื่อยๆ จะเจอเห็ดอะไรออกมั่งทุกคน พ่อหนู ป้ากุ้งเจอเห็ดอะไรไม่รู้นี่ นี่ ทุกคน นี่ เห็ดอะไร โห อ๋อเห็ดอะไรไม่รู้เนาะ เนี่ยทุกคนเป็นเห็ดน้ำหมากหรือเปล่า นี่ โหเห็ดน้ำหมากขึ้นแล้วนะ ทุกคนป้ากุ้งเจอ ตะปุตะปิไม่รู้อะไรนี่ นี่คนตะปุตะปิ เห็ดน้ำหมากด้วยนี่ก็เป็นเห็ดน้ำหมากนะเนี่ยกินได้นะแต่ป้ากุ้งไม่เอาเนาะ นี่ เนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย โอ้เหมือนมีคนมาถอนน่ะ เฮ้ยนี่มันเป็นเห็ด ผึ้งนี่ทุกคน โอ้เห็ดผึ้งออกแล้ว โอ้นู่นอีกดอก ทุกคน โอ้ <laughs> เห็ดออกแล้วจ้า นี่ วันนี้วันที่2 กรกฎาคม 2022จ้าทุกคนเห็ดออกแล้วนะนี่นู่นอีกดอกหนึ่งนู่นทุกคน โอ้ตื่นเต้น ทุกคน กุ้งดีใจ เห็ดออกแล้ว กำลังตะปุตะปิเลยกำลังโผล่ทุกคน นี่ สวยงามมากเลยทุกคน เก็บเลยเนาะ โอ้นี่ เชื้อเขา นี่ นี่ ยังมีเล็กๆอยู่นะ โอ้โห โอ้โห ปุตาปิ นู่นอีกหนึ่งดอกทุกคน กุ้งพาดูนู่น ปุตาปิอีกแล้วจ้านี่ สวยงามมากเลยทุกคน ดอกตะปุตะปิ กำลังขึ้นเล็กๆอ่ะ นะ นี่ ป้ากุ้งเอาถุงกระดาษมา เก็บใส่ถุงกระดาษเลย โห ตะปุตะปิเลยทุกคน เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งจ้า ยังเล็กๆอยู่เลย โหเดี๋ยวป้ากุ้งพาเดินหาต่อเนาะเผื่อจะเจออีก โอ้ย ตื่นเต้น เห็ดออกแล้วนะจ๊ะทุกคน ทุกคน ป้ากุ้งเดินมาเจอเห็ดน้ำหมากเนาะเนี่ยดอกใหญ่มากเลยเนี่ย เห็ดน้ำหมากก็ออกเนี่ย รอยคนเดินเตะ นู่นอีกดอกหนึ่ง เนาะเห็ดน้ำหมากป่ะ ใช่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากก็ออกแล้วนะทุกคนดอกสวยมากเลยอันเนี้ย ดอกตุงๆนะ โอ้ เจออีกสักดอกสองดอกสามดอกเนาะทุกคนเอาไปแกง รวมกันเพิ่มอีกจักหน่อยก็ยังดีนะ โอ้ ป้ากุ้งว่าจากจะมาหาเห็ดมันปูนะ แต่มันไม่เจอเลยเห็ดมันปูอ่ะ เห็นแดดมันออกแรงวันนี้ ก็เลยพามาส่องป่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าเห็ดมันจะออกแล้วนะทุกคน อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้ตะปุตะปิเลย ได้ตะปุตะปิหลายดอกเลย มีอีกไหมนะ เจอแบบนี้อีกสัก 3-4 ดอก5 ดอกเนาะทุกคน โหจะไปแกงเลยวันนี้เห็ดใหม่ แกงเห็ดใหม่ตะปุตะปิ เป็นตาแซบเลยเนาะทุกคน ดีใจมากเลย เจอเห็ดดอกแรกของปี 2022 โห มีอีกไหม โอ้ ไปดูที่ป้ากุ้งเก็บได้เนาะ ก่อนออกจากป่าไป นี่ นี่ไง โห นี่ ยังไงทุกคนสวยไหมเห็ดผึ้ง นี่ ดอกแรกของปี 2022 เนาะ วันนี้วันที่2 กรกฎาคมจ้า โหได้เห็ด ดีใจมากเลยทุกคน ป้ากุ้งจะออกป่าแล้วพามาสำรวจนิดหน่อยเนาะ มาดูว่ามันมีเห็ดอะไรออกเนาะ นี่ก็มีเห็ดผึ้งแหละจ้ะ เดินหาเห็ดมันปูไม่เจอ เอาละจ้ะทุกคน เดี๋ยวเห็ดออกเยอะๆป้ากุ้งจะพามาเก็บเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย